น้ำตาลสะสมไม่ควรเกินเท่าไหร่ น้ำตาลสะสมหรือที่เรียกว่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ซึ่งเกิดมาจากตัวฮีโมโกลบินหรือเม็ดเลือดแดงของเรา มีน้ำตาลในเลือดนี่แหละมาเกาะตัวเม็ดเลือดแดงจึงเรียกว่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ยิ่งน้ำตาลในเลือดของเราสูงมากขึ้นเท่าไหร่ ตัวน้ำตาลก็จะไปเกาะเม็ดเลือดแดงมากเท่านั้น ค่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ก็จะสูงขึ้น ซึ่งเม็ดเลือดแดงของเราจะมีอายุประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ดังนั้นค่าน้ำตาลสะสมหรือฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นี้คือค่าเฉลี่ยของน้ำตาลในเลือดของเรานี่แหละประมาณ สามถึงสี่ เดือน โดยคนปกติจะมีค่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ไม่เกิน หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิน หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะวินิจฉัยว่าเป็นโรคเบาหวานนั่นเอง ซึ่งค่า หกจุดห้า นี้เป็นค่าที่สำคัญมากๆ เมื่อร่างกายมีน้ำตาลสะสมเกิน หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงของโรคจอประสาทตาสูงถึง สองถึงสี่ เท่ามากกว่าคนปกติ และเมื่อน้ำตาลสะสมของเราเพิ่มไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเสี่ยงต่อโรคจอประสาทตาเสื่อมถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เสี่ยงต่อโรคไตรั่วเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และที่เสี่ยงมากขึ้นไปอีกในคนที่น้ำตาลสะสมเกิน แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีความเสี่ยงรุนแรงต่อโรคจอประสาทตาเสื่อมสูงถึง หก เท่า เสี่ยงต่อโรคไตโรคไตรั่วอีก สามถึงสี่ เท่า และที่น่าตกใจก็คือคนไทยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเบาหวานแบบไม่รู้ตัว ดังนั้นยิ่งการรักษาได้เร็ว ลดค่าน้ำตาลสะสมได้เร็ว ก็ยิ่งลดความเสี่ยงได้มากขึ้น ดังนั้นสรุปแล้วค่าน้ำตาลสะสมไม่ควรเกิน หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และยิ่งต่ำกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ได้ยิ่งดี และเพื่อนๆตอนนี้เจาะน้ำตาลสะสมได้ล่าสุดเท่าไหร่ก็เม้นบอกหมอหน่อย Dr Pow สุขภาพดีได้ง่ายนิดเดียว